สวัสดีครับ พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ผมครูแพรครับ ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ครับ สำหรับวันนี้ครูแพรจะพาเด็กๆ มาฝึกทักษะการเตรียมความพร้อมทางวิชาการนะครับ ในการเรียนรู้เรื่องผลไม้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูแพรมีสื่อผลไม้แสนอร่อยนะครับ วัสดุอุปกรณ์ในการทำสื่อก็มีดังนี้นะครับ 1. กระดาษแข็งหรือฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ 2. กระดาษสีนะครับ 3. รูปผลไม้นะครับ 4. กาวนะครับ 5. กรรไกรนะครับ เวลาฝึกนะครับ ผู้ปกครองจะต้องอธิบายนะครับ และสาธิตหรืออ่านชื่อผลไม้ให้นักเรียนดูก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ กล้วย ทุเรียน สตรอเบอรี่ แตงโม แอปเปิ้ล ส้ม เงาะ สับปะรด และมังคุดนะครับ ผู้ปกครองสาธิตการอ่านชื่อผลไม้ให้นักเรียนฟังแล้วนะครับ ต่อไปให้ผู้ปกครองนะครับ อ่านชื่อผลไม้ช้าๆนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนพูดตามนะครับ เช่นนะครับ กล้วย ก็ให้นักเรียนพูดว่ากล้วยนะครับ ทุเรียน ให้นักเรียนดูแล้วก็ให้นักเรียนพูดว่าทุเรียนนะครับ สตรอเบอรี่ ให้นักเรียนดูรูปภาพนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนอ่านสตรอเบอรี่นะครับ แตงโมนะครับ แอปเปิ้ล ส้ม เงาะ สับปะรด มังคุด ให้นักเรียนอ่านแล้วก็ให้นักเรียนสังเกตผลไม้ด้วยนะครับ ในแต่ละชนิดครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับ ผู้ปกครองนะครับ ให้นักเรียนนะครับฝึกนะครับ ดูรูปภาพแล้วก็พูดชื่อผลไม้นะครับ ในแต่ละภาพนะครับ ถ้านักเรียนนะครับ ติดขัดที่รูปภาพไหนให้ผู้ปกครองนะครับ พูดชื่อผลไม้นะครับ และให้นักเรียนพูดตามนะครับ จนครบตามที่กำหนดนะครับ ครับ เพื่อพัฒนานะครับทักษะทางด้านวิชาการนะครับ ในการเรียนรู้เรื่องผลไม้นะครับ แล้วก็เป็นการฝึกสมาธิของนักเรียนนะครับ ครับ ผู้ปกครองควรฝึกนักเรียนนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนนะครับ วันนี้ครูแพรขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ